สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์มันทองครับ พบกันเช่นเคยครับกับเกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิ เรามาพบกับเกษตรกรนะครับมีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีของเรา สวัสดีครับ
ครับผมนายอาคมชัยทองรัตน์ครับ
พี่อาคม
ครับผม
อ่าพี่อาคมเป็นคนที่มาแนะนำแปลงนี้
ครับผม
อ่าอ่าเจ้าของแปลงครับผม
ครับผม คำทูลทองนชินาครับ เป็นเกษตรกรที่ กลุ่มของหน่อไม้ฝรั่งครับ
โอเคนะครับกลุ่มหน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
ที่คำทูลตรงนี้กี่ไร่ครับหน่อไม้ฝรั่ง
ผมปลูกตอนนี้ประมาณหกไร่ครับ
ประมาณหกไร่ ก่อนหน้านั้นตอนที่ยังไม่ใช้มีปัญหาอะไรเอ่ย
มันมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเชื้อราพวกนี้นะครับ
อืมนะครับพี่อาคมมาดูตอนนั้นเป็นไงสภาพต้น
เขาจะลบทิ้งก็เลยขอไว้สองอาทิตย์
อ๋อ อย่าเพิ่ง
ลองดูก่อน
อย่าอย่าอย่าเพิ่งโละ
ครับผม
ลองฉีดดูก่อน
ครับ
เอาโฟทีมาแนะนำให้พี่ลองฉีด
ครับผม
อ่า อ่าแล้วฉีดไปแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ผมฉีดแรกๆมันก็ สภาพมันก็จะดีขึ้นมา มีแตกแหนงแตกอะไรขึ้นมานะครับแรกๆนะครับ
อืม ประมาณกี่วันเราเริ่มเห็นว่ามันแตกแขนงเริ่มดีขึ้นมา
ฉีดครั้ง ประมาณสามวันครับ
ประมาณสามวัน
สามวันก็เริ่มเห็นแหนงมีมันแตกขึ้นมาครับ
อืมใจชื้นขึ้นมาเลยก็คือเอ่อพอฉีดครั้งที่หนึ่งสามสี่วันดีขึ้น
ครับ ครับ
อีกห้าวันก็สามอีกรอบหนึ่งให้ชิมรสชาติแล้วยังเป็นไง
ครับ
ชิมแล้วครับ
เป็นไงครับพี่อาคม
หวานกรอบ
หวานกรอบ
อร่อยครับ
รสชาติดีเพราะเราเน้นเรื่องของใช้อินทรีย์เข้ามาผสมผสานเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าก็ถือว่าเป็นแนวทางการเกษตรที่ดีอยู่แล้วนะครับ โอเคเกิดปัญหาช่วงที่ว่าต้นโทรม
ครับ
จะโละแต่ก็ไม่ได้โละแล้ว
ครับ
ใช้นวัตกรรมของเราแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วได้เก็บผลผลิตแล้วครับท่านผู้ชมและที่สำคัญครับลดปริมาณปุ๋ยลงด้วย
ครับ
อืม
ลดปริมาณปุ๋ยดีดีมากเลยครับ
อ่าประหยัดใช่ไหม
ปุ๋ยหนึ่งก็แปดร้อยแปดร้อยกว่าบาท
อ่า โอ้สองลูกก็เกือบสองพันแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือสรุปเลยครับพี่พี่
ครับผมครับ
พี่คำทูล
ครับ
นะครับหนึ่งใช้แล้วต้นที่โทรมฟื้นขึ้นแตกหน่อให้ชื่นใจนะครับแล้วก็ลด
ครับ
ต้นทุน
ลดต้นทุน
นะครับปุ๋ยเคยใช้สองลูกครึ่งเหลือครึ่งลูก
เรื่อง ครับ ครึ่งลูกครับ
อ่าปลอดภัยด้วยไหมฮะ
ครับปลอดภัยการฉีดอะไรมันก็มันก็ไปอาคมมาแนะนำ
อืม
ผมก็ไม่ใช้อะไรปิดปากปิดจมูกเลย
ไม่ต้องเอาอะไรปิดปากปิดจมูกเลย
ครับก็พ่นไปเลยครับ
หายใจสดชื่น <laughs> นะครับโอเคครับถือว่าเป็นความประทับใจอีกอีกหนึ่งเกษตรกรนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้ใช้นวัตกรรมโฟทีของเรารายการเกษตรพิทักษ์โลกของเราก็ขอบคุณท่านทั้งสองคนมากนะครับพี่อาคมแล้วก็เจ้าของแปลงนะครับพี่คำทูลของเรานะครับที่แน่ได้หน่อไม้ฝรั่งไปทานแล้วครับนะรสชาติกรอบ
วันนี้
หวาน
หวานนะ นะครับนะยืนยันนะกรอบหวาน
ครับ
โอเคครับ ครับวันนี้เกษตรพิทักษ์โลกครับผมณัฐพงษ์มันทองสวัสดีครับ
ครับ
ตัดสินใจ รวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่คุณทุ่มเทใจ เพียงแค่คุณทุ่มเทกาย คุณจะเป็น ฮีโร่ของครอบครัว เป็น ฮีโร่ ของครอบ